นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โสยาติธัมโมจะอะยังนิทัสสิโต เปตานะปูชาจักกตาอุลาลาพลัญจะภิกขูนะมนุปทินนันจะนิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตะเวทิตา ติ ขอนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย กล่าวคือคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและมวลหมู่พระอริยสังฆสาวกอัฏฐปุริสยุคานิบุคคลเจ้า พร้อมกับสมมุติสงฆ์ภาวะในพระพุทธศาสนาผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์ปฏิบัติสมควรครบองค์สี่บริบูรณ์แล้วเป็นอาหุเนยบุคคล เป็นสมควรแก่การ รับสิ่งของที่เขานำมาสักการะบูชาเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำบัญชลีเป็นทักขิณาเป็นทักขิไณยบุคคลและเป็นอนุตตรังปุญญเขตขอถวายความเคารพไปทั่วล่าในจักรวาลนี้ที่เป็นพระสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพ ขอเจริญสุขเจริญพรพุทธบริษัทญาติโยมผู้ที่มีจิตใจฝักใฝ่ใคร่ในการสดับตรับฟังพระสัทธรรมเทศนาหญิงก็ได้ชายก็ดีซึ่งอยู่ในหมู่บ้านของพวกเราโดยตรงตลอดถึงที่เดินทางมาจากต่างหมู่บ้านต่างตำบลต่างอำเภอต่างจังหวัด ได้มานั่งประนมหัตถ์นมัสการอยู่ณสถานลานบุญชั่วคราวแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพรเอามือลงก็ได้เด้อคุณแม่เด้อ สวดสิฮอด6 ทุ่มตี 1ตี 2ก็สิเมื่อยสิลาไป <laughs> ว่าจังไดแม่น้อย6 ทุ่มมาติ เท่าใดก็ฮอดรถมาติ พระเทศอาจสิฮอด4 ทุ่มนี่ละเว้าเพื่อว่าขันโยมประนมมือไปฮอด6 ทุ่มมันก็สิเมื่อยสันดอกนะโยม <laughs> เอ้ยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อวงศาคณาญาติ ของคุณพ่อจำเนียร ศิลาผู้ล่วงลับดับขันไป ข้าราชการ เกษียณเป็นข้าราชการกรมประมงคุณพ่อคุณแม่เกิดพุทธศักราช 2506 จวนที่สิกันยายนนี่ก็น่าจะถึงวัยเกษียณถึงวันเกษียณของเพิ่น แต่เพิ่นก็ได้เกษียณ จากโลกนี้ไปก่อนถือว่าเสียชีวิตในหน้าที่ในขณะที่ดำรงตนอยู่ในสภาพของข้าราชการผู้ทำงานต่างพระเนตรพระหัตถ์พระกันพระศอของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันนี้เอามาตั้งอย่างแม่เดี๋ยวถามก่อน ตั้งกันเทศติเอามาตั้งหันหน้าไปทางหมู่แม่หันหลังเก้าอี้มาทางธรรมาสน์ เอาไกลๆเลยแม่เอาไกลๆ เนี่ยงามทุกอันเลยเฮ็ดจังซั่นละ เอาเป็นช่องว่าง อยู่ทางบ้านคุณแม่ค้านอยู่ทางโคราชเพิ่นสิปิ้งตัว ปิ้งกันเทศ เสียบใส่ไม้สังหลาง กันเทศ100ก็สิเสียบจักหาใบ20นี่แหละคุณโยม5,000ก็สิเสียบสังหลางอันนั้นเอิ้นว่าปิ้งคุณโยม กันใส่อยู่ในซ่องเอิ้นว่าหมกคุณพ่อคุณแม่แต่นิยมทางโคราช เพิ่นสินิยมปิ้งนะโยมพ่อโยมแม่เด้อ เอามามีหยังก็มาขึ้นว่าเครื่องบูชาธรรมคุณโยมเครื่องบูชาธรรมบูชาแปลว่ายกแปลว่าบ่ลบหลู่แปลว่าเห็นคุณค่าด้วยความจริงใจเฮาบูชาพระรัตนตรัยก็ดีบูชาพระสงฆ์องค์เจ้าบูชาพ่อบูชาแม่ขึ้นชื่อว่าบูชาต้องยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมบ่เหยียบบ่ย่ำนั่นหมายถึงคำว่าบูชาการเห็นคุณค่าของสิ่งสิ่งนั้นด้วยความจริงใจทั้งต่อหน้าและลับหลังเรียกว่าการบูชาโยมพ่อโยมแม่ เมื่อนี้ ในส่วนที่เสียใจก็คือเสียใจที่ เพิ่นได้จากพวกเข้าไปลูกเต้าเล่าหลานทั้งหลายก็ได้ร่วมกันจัดงานบำเพ็ญกุศลศพถ้าสิเว้าภาษาแบบตรงๆก็คือคุณพ่อเฮาก็สมหวังแล้วคุณโยม สมหวังแบบใดพ่อแม่ทุกคนสิมีความหวังเอาไว้หลังจากที่แต่งงานแล้วก็คุยกันระหว่างผัวเมียเมื่อไม่ลูกแล้วก็สิหวังจังใดคุณโยม3ประการต่อไปนี้ 1ยามมีลูกหวังลูกเพราะรับใช้2ยามป่วยไข้หวังลูกเพราะรักษา3ครั้นถึงข่าวล่วงลับดับชีวาหวังลูกยาปิดตาคราสิ้นใจนี้คือธรรมชาติของพ่อแม่ทั้งหลายที่ได้เลี้ยงลูกมาด้วยความลำบากสุขบ้างทุกบ้างก็สู้อดลนทนถ้าถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยแล้วทำไมไม่หยุดหยุดไม่ได้เพื่อลูกทุกอย่างทุกแนวคือเพื่อลูกคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีความหวังดังบ่ามากคือยามมีลูกหวังลูกเพราะรับใช้ยามป่วยไข้หวังลูกเพราะรักษาครั้นถึงข่าวล่วงลับดับชีวาหวังลูกยาปิดตาคราสิ้นใจวันนี้พอเฮาได้จากไปการตายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของสรรพสิ่งคุณโยมสรรพสิ่งหมายความว่าสิ่งที่มีชีวิตก็ตายสิ่งที่บ่มีชีวิตก็ตายสิ่งที่บ่มีชีวิตก็ตายจังใดคุณโยม ยกตัวอย่างจังซี่แหละถนนหนทางที่เฮาได้ซ่อมอยู่บ่เศร้าย้อนมันตายตอนสร้างใหม่ๆโอ้ยเหลี่ยมดำมงคุณโยมบ่มีหลุมบ่มีบ่อตายไปทีละน้อยสองน้อยบรรลุคุกคักนายหมายถึงอวัยวะของมันก็กลอนกระหลุดไปก็ตายคือกันคุณโยมเพียงแต่เขาบ่มีลมหายใจ สัพเพสัตตามริสันติมรณันตังหิชีวิตตัง สัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นจักต้องตายเพราะชีวิตนี้มีความตายเป็นที่สุดรอบ ชลังปิปัตตวามรณังเอวังธัมมาหิปานิโน แม้จะอยู่ได้ถึงชราก็ต้องตาย ขณะที่ยังไม่ตายก็คือนามกับรูปมันเกาะกันอยู่คุณโยมเกาะกันอยู่ถ้าตายไปแล้วเกินว่านามกับรูปบ่ทำงานแล้วแต่ตายไปแล้วก็บ่ได้สูญเด้อคุณโยมเด้อลัทธิของเฮาบ่ได้เสื่อมแบบนั้นตายไปแล้วยังสิไปก่อกำเนิดเกิดใหม่เปรียบเหมือนพืชอย่างใดอย่างหนึ่งที่หว่านลงแล้วในพื้นแผ่นดินย่อมงอกขึ้นได้เพราะอาศัยรสแห่งแผ่นดินและเชื้อในยางแห่งพืชนั้นๆบักม่วงที่มันสุกกร่อนเฮาก็หมายความว่ามันคงสิตายแล้วมันบ่เจริญเติบโตต่อไปมันจึงหล่นลงมาคุณโยมหลายคนก็ว่าบักม่วงหน่วยนั้นมันตายแล้วมันสุกแล้วมันเฒ่าแล้วจริงๆเมื่อมันหล่นลงมาถูกดินได้บรรยากาศที่เหมาะบ่ท่านโดนมันก็สิงอกเงยขึ้นมาคุณพ่อคุณแม่ถ้ามันมีเชื้อมีอย่างอยู่ในหันเด้อมนุษย์ของพวกเฮาก็เช่นเดียวกันเมื่อตายไปแล้วก็บ่ต่างจากพืชเหล่านั้นคุณโยมพื้นแผ่นดินเปรียบเสมือนกรรมที่สร้างเอาไว้วิญญาณธาตุเปรียบเมล็ดพืชพันธุ์ความอยากดีความอยากบ่ดี ในขณะที่มีชีวิตอยู่เกินบ่ความปรารถนาหรือเสน่หาคุณโยมสิเนหันจะอันนี้คืออย่างคุณโยมถ้ามีความปรารถนาความอยากอยู่จังไดก็ต้องเกิดเหตุดังนั้นสร้างสิตายเศร้าหาเครือเสือสิตายเศร้าหาเราคนเฮาสิตายเศร้าหาบุญหาบาปคือขั้วหาแนวเพิงคุณโยมเอาหยังให้ก็บ่เอาดอกรู้ว่าเจ้าของสิบ่ยั่งก็ขั้วหามองสิไปข้างหน้าแล้วก็เลี้ยนรู้มาตลอดว่าบาปกรรมบ่สามารถที่สิไปนำสู่ที่ดีได้ดวงชีวิตของมนุษย์ส่วนมากก็สิปรารถนาดีแต่ถ้าใครทำดีเอาไว้มากๆก็ขั้วหาบ่ยากคุณโยมถ้าขั้วถืกดีใจขาดปัดขณะนั้นคิดดีคิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คิดปลงคิดปงคิดตกคิดว่างใจขาดปัดขณะนั้นจิตเตอสังกิริเถสุขติปาติกังขาเมื่อจิตใจหมดจดไม่เศร้าไม่หมองเสียอย่างแล้วสุขติเป็นที่หวังได้ ยกตัวอย่างท้าวมัดดกุลทลีลูกของพญายเศรษฐีขีทีเทศบ้านเฮากะบอยบ่เคยได้ใส่บาตรหยาดน้ำแม้แต่ประการใดแต่ว่าเมื่อเขาสิตายองค์จอมไตรเสด็จผ่านหน้าบ้านคุณโยมโตของเขาก็บ่สามารถที่สิไหวเพิ่นได้มือข้างขวาข้างซ้ายที่ยกประนมพระพุทธเจ้าบ่มีไหวอยากไหวองค์พระสัมมาศาสดาบ่มีได้สาธุสาธุข้าขอเอาใจน้อมจอมทรงธรรมมันลำคาว่ามโนปุพังขมาธรรมาข้าขอเอาใจต่อตั้งถึงแท้ก่อนสิตายสาธุเด้อเมื่อกะตายไว้สิ้นให้พินไปเทวโลกโศกขามีเมือนลานได้ผ่านพ่อพระโคว่าอโหพุทโธพระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริงหนอ พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริงหนอพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่ระลึกพร้อมพระธรรมคำสั่งสอนตลอดถึงองค์สาวกของพระศาสดาปัดคุณโยมใจขาดปัดในตอนนั้นเลยปรากฏว่าไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่สวงสวรรค์สันฟ้านี่เราย้อนหลังสู่ฟังว่าเฮาเคยฟังมาแล้วซึ่งเศรษฐีขี่ทีเมื่อนี้อาตมาก็เลย บอกว่าการตายไปแล้วบ่ได้สิ้นสุดแต่เพียงแค่นี้คุณโยมสิแม่แนวติดตามไปสองอย่างอุโภปุญญัญจะปาปัญจะยังมัจโจกุรุเตอิทะเมื่อผู้ที่ตายไปทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้วบุญและบาปนั้นย่อมติดสอยห้อยตามบุคคลผู้นั้นเปรียบเสมือนฉายาวะอนุปายินีคือเง่าตามโตไปจังสั้นเด้อเพราะฉะนั้นตอนมีชีวิตอยู่อย่าประมาทคุณพ่อคุณแม่เมื่อนี้เจ้าภาพแม่นไผผู้ตายแม่นไผ พ่อจำเนียรศิลาเกิด 2506 อาตมาเกิด 2508 คุณโยมเพิ่นเป็นอ้ายอยู่2 ปีนะถือว่าบ่ท่านได้เฒ่าเด้คันอาตมาบ่เฒ่าสันใดผู้ตายไปก็ถือว่าบ่ท่านเฒ่าคุณโยมคือเฒ่าอยู่อายุสิ60แล้วแต่ยังบ่ท่านชราอ้าวเฒ่าเป็นหยังจังบ่ชราโยมชรากับเฒ่าคนละอย่างเด้ชราแปลว่าคร่ำคร่า อายุ30 40ก็สามารถคร่ำคร่าได้เนาะคุณพ่อผันเนาะคร่ำคร่าไปยากมายากกันมีโรคมีภัยเด้แต่ว่ากันผู้กำลังแข็งแรงจังพอผันจังให้พอถ้าโยกเข้านี่ก็ถือว่าบ่ท่านชราเด้คือบ่ท่านคำค่าบ่สับปะลังเคบ่ไปยากมายากจังซี่นะชราแปลว่าคำค่าแก่แปลว่าบ่อยู่หม่องเก่าคุณโยม ว่าบ่เสือกะพอผันลุกก็ได้ตัวลากเก้าอี้จักน้อยตลอดตลอดนี่คือแก่แก่แปลว่าบ่อยู่หม่องเก่าคุณโยมชราแปลว่าคำค่าสรุปแล้วก็แปลว่าเฒ่าก็บ่ได้เสียใจอิหยังดอกเนาะคุณญาติคุณโยมเนาะสำหรับเจ้าภาพประกอบไปด้วยนางสมควรศิลาภรรยาท่านใดน้อเจริญพรเจริญพร ขอแสดงความเสียใจนำอย่างสุดซึ้งนะฮะลำดับต่อมานางประคองมั่นวิ่งพี่สาว ลำดับต่อมานางสมควรเมฆเรืองแสงพี่สาว ลำดับต่อมานายอำนาจศิลาน้องชาย นายสมนึกศิลาน้องชาย นายวินัยศิลาน้องชาย นายมนูนศิลาน้องชาย นายอำนวยศิลาน้องชาย นางสาวสำเนียงศิลาน้องสาว นางสาวมนดิตาหรือมนทิตานางสาวนารีรัตน์ศิลาบุตรสาวเพิ่นก็สิอ่านว่ามนทิตาเนาะคุณโยมเนาะถ้าสิอ่านแบบบาลีก็อ่านว่ามนดิตาคล้ายๆกับบัณฑิตนี่ล่ะใส่ท่อหัวแตกเด้คุณโยมแต่ว่าอ่านว่าบัณฑิตจังซี่นะท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลายเมื่อนี้ได้มาแสดงออกได้เอาเครื่องหมายของคนดีมาเผยแพร่ให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบเครื่องหมายของคนดีมีอยู่สองธรรมะสองหมวดธรรมที่มารับรองก็คือนิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา หนึ่งกตัญญูสองกตเวทีคุณโยมกตัญญูแปลว่ารู้แปลว่าบ่ลืมแปลว่าระลึกนึกหาเสมอเมื่อระลึกนึกหาเสมอบ่เคยหยิบบ่เคยยื่นบ่เคยถามข้าวถามข้าวอันนี้ยังบ่ทันได้เป็นคนดีเต็มร้อยเมื่อรำลึกนึกจำได้ว่าเพิ่นเคยให้เพิ่นเคยเฮ็ดเพิ่นเคยทำเพิ่นเคยมีเมตตาความรักต้องตอบบุญแทนคุณบ้างคุณโยมเขาเลยบอกว่าถ้าสิเป็นคนดีเลิศสมบูรณ์แบบต้องมีทั้งสองอย่างกตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนักนี้เป็นหลักคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งามตามสมควรคนดีล้วนใจมั่นกตัญญูแล้วก็ระลึกนึกถึงนึกถึงส่วนไหนนึกแบบใดนึกจังใดจังเอิ้นบ่นึกแบบกตัญญูคุณโยม ระลึกนึกถึงความรักความเมตตาที่คุณพ่อจำเนียร ศิลานั้นเคยมี ระลึกนึกถึงคุณงามความดีที่คุณพ่อจำเนียร ศิลานั้นเคยกระทำ ระลึกนึกถึงคุณธรรมที่คุณพ่อเคยบำเพ็ญระลึกนึกถึงความร่มเย็นที่ท่านเคยประทานไว้กับเราอาตมาจะอธิบายบาทที่สามคือระลึกนึกถึงความสิ่งที่ท่านเคยบำเพ็ญ ความ เพิ่นบำเพ็ญคุณโยมบำเพ็ญตัวนี้แปลว่าเต็มอีพ่ออีแม่สิ่งใดขาดตกบกพร่องนี่สรรหามาเติมเต็มให้แก่ลูกแก่เต้าเพราะว่าสิเป็นความรู้สึกในบางครั้งลูกเสียอกเสียใจมาคุยมาจาปลอบอกปลอบใจเติมเต็มความรู้สึกยังไม่พออยู่นะลูกนะอันนี้ก็เป็นการเติมเต็มอย่างหนึ่งลูกบ่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ลูกบ่มีกินลูกบ่มีที่นอนต้องหามาให้เติมเต็มนี่คือหัวอกของพ่อของแม่พ่อศิลากนาสิเป็นเช่นนั้นโยมพ่อโยมพ่อจำเนียร ศิลากนาสิเป็นเช่นนั้นท่านสาธุชนญาติโยมเอาละบัดนี้การตอบบุญแทนคุณของพ่อของแม่เว้าเข้าประเด็นเป็นหลักเป็นหลักไปเลยว่าเฮ็ดได้สองช่วงเด้อโยมเด้อหนึ่งเฮ็ดตอนเป็นสองเฮ็ดตอนตาย ทำตอนเขาเรียกว่าทำตอนเป็นจะเห็นสี่ ทำตอนเป็นจะเห็นสี่ หมายความว่าไผเห็น ผู้ที่ตายไปก็เห็นเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ตายตอนนั้นคุณโยม ทำตอนเป็นนั้นเห็นสี่ทำตอนสิ้นชีวีนั้นเห็นหนึ่ง เห็นสี่จังไดน้อเฮ็ดจังไดล่ะอีพ่อจังสิเห็นอีแม่จังสิเห็นเอาไปเฮ็ดกับพ่อกับแม่เด้อสี่ข้อต่อไปนี่เฮ็ดตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่เด้อคุณโยมเด้อ หนึ่ง จงเป็นไม้เท้ายามคุณพ่อคุณแม่แก่ชรา สองเป็นดวงตายามพ่อแม่แลไม่เห็นสามเป็นพยาบาลคอยหมอบเฝ้าทุกเช้าเย็น สี่จงเป็นแก้วเนรมิตสมจิตปองประการที่หนึ่ง เป็นไม้เท้ายามคุณพ่อคุณแม่แก่ชรา ความค่ำคร่าชราคือค่ำคร่าตั้งแต่กี้สบายมากคุณโยมแต่ว่าขันอายุหลายมาแล้วความค่ำคร่าเขามาขอบมางามแล้วจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเนื้อหนังล่วงโรยไม่มีเกสรเวลาจะลุกก็ต้องพยุงคุณโยมต้องเอาก้นขึ้นก่อน โดยเฉพาะแฟนคลับ FC ของพระคุณโยมเวลาสิลุกต้องเอาก้นขึ้นก่อนแต่ว่ามื้อนี้เหลียวไปก็เห็นหลายวัยหลายรุ่นอยู่ก็เป็นแต่ดีใจคุณญาติคุณโยมสมัยตะกี้แต่ก่อนผู้สาวใส่สินมีมาฟังเทศฟังธรรมไปจังหันยามวันพระเดี๋ยวนี้ก็บ่ใครเห็นใครพอคุณโยมอาตมาก็เลยภาพรวมๆ 90% ก็สิแม่นคนเฒ่าคนแก่เวลาจะลุกก็เอาก้นขึ้นก่อนเฒ่ามาแล้วเนื้อเหี่ยวนางย่านหูตาเสียบ่คือย่างหน่อยตนโตเสาตีนโตกะเหลืองลาตาเคยใสส่องแจ้งก็เลยซ้ำมืดมัวหูเคยฟังเสียงแจ้งทะล่อนแปรกับหนวกหนักน่วงหนาวไปทั่วสันพาง เรียกว่าชอบฟังความเก่า ชอบสิล่ำลึกความเก่าซ่อมเบิ่งเจ้าของเด้อผู้ใดสิเฒ่าเด้อคุณโยมเด้อ มักสิมีคนมาเว้าความเก่าให้ฟังนี่มันฟังขนาดตะกี้ข่อยเป็นหนุ่มไปเล่นสาวบ้านโน้นคำแปรไปเล่นขามทางไปหันไปนี่โอ้ยมันปัญญังขันส้มสีเฒ่าคุณโยมเพราะว่าเว้าเลี้ยงอนาคตมันบ่ค่อยมีก็เลยเว้าเลี้ยงเก่ามันมีความสุขกว่าคุณโยมเรียกว่าชอบฟังความเก่าชอบเล่าความหลังหนังตาเหี่ยวเหี่ยวลดหลังตีนจังซี่คุณโยมเป็นลักษณะของสิ ชะแลชะล่าไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นจงเป็นไม้เท่ายามคุณพ่อคุณแม่แก่ชราเป็นพยุงคำยันเรียกว่าอุ้มพ่ออุ้มแม่ประคับประคองเข้าห้องน้ำซื้อรถไฟฟ้าให้ซื้อวินแช่ให้หรือว่าอุ้มพ่ออุ้มแม่อย่ารังเกียจเดียดฉันเด้อแล้วก็อย่าหัวรอยเยาะบุคคลผู้ที่ขาหักขาห่านที่พ่ออีแม่เด้ออย่าหัวเราะคนหัวล้านอย่าเบิกบานในงานเศร้าแล้วก็จะไป ซ้ำเติมบุคคลที่ไปยากมายากเพราะว่าเฮาเองกับบ่แน่คือกันหันหน้าโยมพ่อโยมแม่เอาข้อที่หนึ่งนี่ข้อที่สองจงเป็นดวงตายามพ่อแม่แลไม่เห็นพยายามอธิบายสรรพสิ่งต่างๆเด้อตลอดถึงเหตุให้พ่อแม่นั่นตาภายในคือตาใจตาปัญญาอย่าให้เพิ่นมืดอย่าให้เพิ่นบอดอย่าให้เพิ่นเบิดความคิดอย่าให้เพิ่นสิ้นหวังกับลูกกับเต้าคันมองเห็นลูกให้มันมีความหวังแจ้งจางปางเปิดดวงตาดวงใจของพ่อของแม่เด้อประการที่สาม จงเป็นพยาบาลคอยหมอบเฝ้าทุกเช้าเย็น พางพยาบาลก็คือบุคคลผู้ต้อนรับขับสู้คนป่วยก่อนที่คุณหมอจะมาถึงคุณโยมโรงพยาบาลจะมีนางพยาบาลนางพยาบาลจะทำหน้าที่เหมือนกันทั้งเอกชนและโรงพยาบาลรัฐบาลเพราะเป็นวิชาชีพเดียวกันเก่งคือกันโยมแต่ว่าระบบอาจจะต่างกันของโรงพยาบาลรัฐนั่นเพิ่นอาจสิมาซ่าเพราะคนไข้มันหลายแต่ว่าโรงพยาบาลเอกชน หมอมันหลายพยาบาลมันหลายเพิ่นอาจสิมาไว้เพราะฉะนั้นลูกเต้าเล่าหลานสิเป็นพยาบาลหยังก็ดีเด้อดีเบิดนั่นละดูแลพ่อแม่ของพวกเฮาแต่อยากให้ดีตืมก็คือเป็นเอาระบบของเอกชนมาใส่จักหน่อยเด้อถามข่าวถามข้าวพ่อแม่จักหน่อยเห็นมือเห็นรอยเคยเคี่ยวหมากคือบ่เคี่ยวน้อเห็นอาการแตกต่างก็ใส่ใจถามข้าวถามข้าวอีพ่ออีแม่แน่แม่จ๋าพ่อจ๋าเป็นคือมือคือรอย นั่งซ่อมอยู่ได้ปั่นเข่าหรือเป็นยังจังว่างมาเคยจีบให้คือบ่เคี่ยวน้อนั่งขออนุญาตอังหน้าผากได้บ่คุณพ่อคุณแม่เดมือไปสวงวะพุละคอยลูกเต้าทั้งหลายอย่ารังเกียจเดียดฉันที่พ่ออีแม่เฮาเด้อโรงพยาบาลเอกชน15นาที30นาทีเคาะป๊อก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 ถามข่าวเฮาอยู่เรื่อยๆดังนั้นใส่ใจอีพ่ออีแม่คอสุดท้ายเฮ็ดตอนเป็นเด้อตอนเพิ่นบ่ทันได้ตายนั่นก็คือเป็นแก้วเนรมิตสมจิตปองเนรมิตหยังให้พ่อให้แม่เฮาเนรมิตข้าวน้ำให้ท่านได้ดื่มได้กินได้กลืนเนรมิตเสื้อผ้าหลายๆผืนให้ท่านได้สวมใส่เนรมิตที่อยู่อาศัยให้ท่านได้พักพิงและพึ่งพาเนรมิตโยกยาให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนี้คือทำตอนเป็นเด้อสิกาพอไหวแม่หาเขาหาน้ำให้พ่อแม่กินกับตอนนี้ละเห็นคักๆแต่ว่าตอนตายในกะโลงมาผู้ลังคนบ่เคยใยดีตอนเพิ่นมีชีวิตพอตายไปแล้วเคาะกะโลงปกปกพ่อจ๋าแม่จ๋าลูกมากินข้าวกินน้ำมารับศีล มันบ่แน่ว่ะคุณโยมมันบ่แน่ปานใดเฮาตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่มันชั่วกว่าเด้อลูกเต้าเล่าหลานทั้งหลาย คันบ่มีหยิบมียืนก็ย่ายเพิ่นได้เสียใจย้อนเฮาฝากไว้เพียงแค่นี้สำหรับคืนนี้เด้อส่วนบุญกุศลมื้อนี้อย่าหวั่นอย่าไหวเชื่อเหลือเกินว่าบุญต้นทุนของคุณพ่อจำเนียร ศิลาก็คงสิมีล่ออยู่แล้วบุญการเฮ็ดมื้อนี้เอิ้นว่าสมทบทุนเด้อโยมเด้อเป็นบุญสมทบทุนที่เฮาเฮ็ดเฮาทำให้เป็นหยังจังต้องเฮ็ดเพราะว่าอีพ่อเฮาเฮ็ดเองบ่ได้แล้วการเฮ็ดเองบ่ได้นี่พอจำเนียรเฮ็ดบุญบ่ได้ภาษาบ้านเฮาเลยเอิ้นว่าเบิดบุญพอผันเบิดบุญเบิดบุญก็แปลว่าหมดโอกาสในการทำบุญเองสิ้นบุญก็คือสิ้นสุดโอกาสในการทำบุญเองยายน้อยไปใส่มาคือใส่สุดดำโอ้ย นายจำเนียรเพิ่นเบิดบุญดอกเบิดบุญจังใดยายมั่งโง่แต่ยายเสียอธิบายให้ฟังเขาเบิดโอกาสในการทำบุญเองแล้วยายก็เลยไปร่วมกุศลสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มให้เขาอันจังสี่คุณโยมนี่ความหมายของคำว่าเบิดบุญบ่มันบุญเราเบิดเด้บุญก็สิไปนำเล่าหั่นละแต่ว่าหมดโอกาสในการทำแล้วเราจึงทำให้ท่านสาธุสาธุบุญกุศลบรรดามีที่วงศาคณาญาติวันนี้ที่แน่ๆเราเห็นกันแน่นอนก็คือเห็น3อย่างต่อไปนี้1โสยาติธัมโมได้เห็นความเป็นญาติเด้อ2เปตานปูชาจกตาอุลาลาได้บูชาคุณของพ่อจำเนียรศิลายังโอฬาร3พลัญจะภิกขูนามนุปทินนั่งได้บำรุงกำลังแห่งมวลพระสงฆ์ผู้ทะลงศีลทะลงธรรมจันลงโลกสืบต่อไป ร่วมกันทั้งเบิดนี้เอิ้นว่าเหตุบุญเด้อตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติบุญไม่น้อยโยมได้ทำแล้วเอวังก็มีด้วยปากการชนี มุ่งพอ